สวัสดีครับนี่คือสินค้าใหม่นะครับ new สุดๆเลยนะฮะกับ H Collagen นะครับเป็นคอลลาเจนชนิดบำรุงผิวเข้มข้นนะครับผลิตโดยประเทศเกาหลีนะครับนำเข้า 100% และก็มีความพิเศษคือได้รับตราการันตีของ Samsung Marine and Insurance จากประเทศเกาหลีนะครับซึ่งการันตีเรื่องคุณภาพ ความปลอดภัยและการเห็นผลนะครับรวมถึงถ้าเกิดว่ามีอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็จะมีเงินวงเงินประกันด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคงไม่ไปถึงขั้นนั้นหรอก เพราะว่าจริงๆก็เป็นผงคอลลาเจนไตรเปปไทด์ 110,000 มิลลิกรัมบวกวิตามินซีและใส่ผงเมลอนสกัดจากฝรั่งเศสนะครับเพื่อบำรุงให้ผิวทุกคนนั้นดีขึ้น แล้วก็มีความยืดหยุ่น แล้วก็แข็งแรงนะครับในส่วนของผิวเลยนะฮะแล้วคอลลาเจนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสารอาหารที่วันนี้เป็นนวัตกรรมของโลกแล้วนะครับที่จะทดแทนปลาได้ได้โปรตีนด้วยได้คอลลาเจนด้วยบำรุงผิวด้วยนะครับซึ่งอันนี้เป็นการบำรุงผิวเข้มข้นแน่นอนครับเพราะโปรโมชั่นวันนี้ 1 กระป๋องครับ 1,290 บาทนะครับ 2 กระป๋องเนี่ยนะฮะก็ปาไป 2,500 กว่าบาท แต่วันนี้ลดไปเลยครับ เหลือ 2,490 บาท และแถมฟรีทันทีอีก 1 กระป๋องนะฮะเป็นซื้อ 2 แถม 1 นะครับในราคาเพียง 2,490 บาทนะครับจากที่ต้องจ่ายเนี่ยนะฮะ 3,870 นะครับถ้ากินสินค้าที่นำเข้าทั้ง FG แบบนี้นะครับนี่นะฮะสีก็จะเป็นแดงเข้มแบบนี้นะครับโอ้สวยงามมากเลยนะฮะให้ดูชัดๆนะครับด้านในก็เป็นถุงฟอยล์นะครับอย่างดีนะฮะเนี่ยด้านในก็จะเป็นถุงอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับถ้าแกะออกมาเนี่ยนะครับสีแดงแบบนี้นะครับ นี่Samsung Marine เกาหลีการันตีอันนี้แกะแล้วอันนี้ของผมเองผมไว้กินเองนะครับถุงเป็นอย่างนี้เลยอยู่ข้างในนะครับก็สั่งได้เลยนะฮะซื้อ 2 แถม 1 2,490 บำรุงผิวแน่นอนครับกินต่อเนื่อง 3 กระป๋องครับยังไงต้องเห็นผลครับเพราะว่านี่คือ อมาโด้ X กับโรงงานที่รับประกันโดย Samsung Marine and Insurance นะครับวันนี้ฝากไปด้วยนะครับไปดูแลผิวตัวเองนะฮะจัดส่งฟรีครับซื้อ 2 แถม 1 2,490 บาทครับ